ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ทัพภาค1ทัวร์ลงยับลั่นแผ่นดินของเราย่อมเป็นของเราอยู่ดี ถามหานายทหาร พบเบื้องหลังเขมรบุกขณะไปคุยแก้สแกมเมอร์ จากกรณีกองทัพบกค่ะมีการออกมาชี้แจงเหตุการณ์ชาวกัมพูชามีการรื้อรั้วลวดหนามบ้านหนองยาแก้ว ซึ่งก็อยู่ในเขตอธิปไตยของไทย ขณะที่ก็มีการประชุมสำคัญในวันเดียวกันท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงกองทัพภาคที่1อีกครั้งเกี่ยวกับความไม่เด็ดขาดโดยมีเสียงถามหานายทหารบางคน ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2568 เวลา 14:30 น.กองทัพบกได้มีการรายงานจากกองกำลังบุรพากรณีเกิดเหตุการณ์ชาวกัมพูชาได้มีการแสดงความไม่พอใจ มีการเข้ารื้อรั้วลวดหนามบางส่วน บริเวณบ้านหนองยาแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โดยแจ้งว่าทหารไทยกำลังล้อมรั้วลวดหนามเพิ่มเติมจากแนวเดิมที่มีอยู่แล้ว ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวพบว่าทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุด้วย โดยภายหลังเกิดเหตุค่ะกองกำลังบุรพาจึงได้มีการจัดกองกำลังเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับมีการประสานไปยังหน่วยทหารกัมพูชาที่ควบคุมพื้นที่ เพื่อให้มีการชี้แจงชาวกัมพูชาให้หยุดการกระทำดังกล่าว จนสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติ ด้านกองกำลังบุรพาเผยถึงกรณีดังกล่าวว่า เกิดจากความเข้าใจผิดบริเวณบ้านหนองยาแก้ว โดยชาวบ้านชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งเข้าใจว่าทหารไทยกำลังล้อมรั้วลวดหนามเพิ่มเติมจากแนวเดิมที่มีอยู่แล้ว ซึ่งจากความเข้าใจผิดดังกล่าวส่งผลให้ชาวบ้านชาวกัมพูชาได้มีการเข้าไปทำลายรั้วลวดหนามส่วนหนึ่งออกไป ซึ่งรั้วลวดหนามดังกล่าวเป็นแนวป้องกันตนเองทางปีกซ้ายของพื้นที่บริเวณป่ายูคามีคูกั้น ไม่ใช่แนวรั้วลวดหนามหลักย่านกลางที่มีสแลนสีดำกันขณะที่ในวันเดียวกันค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี มีการรายงานการประชุมความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ ที่โรงแรมอินโดจีนอารัญญประเทศ ฝ่ายไทยค่ะนำโดยพลตำรวจเอกทัชชัย ปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่1หารือร่วมกับพลตำรวจโทเซียงสาริศรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประเทศกัมพูชา ที่มีการนำคณะมาจากประเทศกัมพูชา ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง เนื่องจากมีขั้นตอนการแปลภาษาและการจัดทำเอกสาร กัมพูชาตอบรับการแก้ไขสแกมเมอร์ในทิศทางที่ดี และภายในสิ้นเดือนนี้จะมีการส่ง Action Plan ในการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์และการค้ามนุษย์ ซึ่งไทยได้มีการส่งข้อมูลแหล่งที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แนวชายแดนทั้งปอยเปตและจังหวัดบันเตียเมียนเจย ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้พลตรีสุรวิทย์ยังได้มีการชี้แจงกรณีที่มีการเปิดเผยข้อมูลเท็จทางสื่อสังคมออนไลน์ ระบุกองทัพภาคที่ 1จะปฏิบัติการในพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วในวันที่ 26 กันยายนนี้ว่าไม่เป็นความจริงเป็นการใช้ถ้อยคำบิดเบือนจากคลิปคำกล่าวของเสนาธิการกองทัพภาคที่ 1ที่จะมีการดำเนินการในพื้นที่แนวชายแดนเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการใดๆในพื้นที่บ้านหนองจานยืนยันว่ากองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 1ยังคงปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดตามที่ได้มีการลงนามในการประชุม GBC ในวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาในจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชานอกจากนี้เพจ Facebook กองทัพภาคที่ 1 ค่ะยังได้มีการโพสต์แบนเนอร์พร้อมกับข้อความยืนยันในภาพข่าวตามสื่อโซเชียลว่าจะมีการปฏิบัติการในวันที่ 26 กันยายน 2568 เป็นการนำข้อมูลจากการแถลงข่าวของวันที่ 3 กันยายน 2568 ไปบิดเบือนสร้างเป็นข้อมูลเท็จและเป็นข่าวปลอมของสื่อโซเชียลซึ่งในข้อเท็จจริงเป็นการกล่าวถึงการปฏิบัติการของกองทัพภาคที่ 1 ในวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาจึงขอแจ้งให้ทุกท่านทราบและไม่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จอย่างไรก็ตามเมื่อข้อความค่ะและก็เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมาปรากฏว่าก็มีคนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนมากค่ะก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความอ่อนแอของกองทัพภาคที่ 1พร้อมกับมีการกล่าวถึงนายทหารที่ชื่อว่าพันเอกชัยณรงค์กาสีด้วยอย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะจึงมีการตรวจสอบถึงนายทหารคนดังกล่าวว่าเป็นใครก็พบว่าเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 พันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์และผู้บังคับการกรมทหารราบเฉพาะกิจตรวจความพร้อมด้านกำลังพลยุทโธปกรณ์และยานพาหนะตามระเบียบปฏิบัติประจำของหน่วยช่างสนามกรมทหารราบเฉพาะกิจที่กองพันทหารช่างที่ 2 กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์โดยมีการปฏิบัติการกลางสะพาน MFB ที่มีขีดความสามารถในการสนับสนุนการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์และยานพาหนะข้ามลำน้ำอีกทั้งยังได้มีการเน้นย้ำให้กำลังพลของหน่วยกองร้อยทหารช่างสนามมีความพร้อมปฏิบัติภารกิจเตรียมยุทโธปกรณ์ให้อยู่ในสภาพที่มีความพร้อมสมบูรณ์และยานพาหนะสามารถใช้งานได้เพื่อรองรับภารกิจตามแผนป้องกันประเทศและรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493